นั่นมันตัวอะไรวะนะ เออเออฮะ นี่ฉันมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ฮะเฮ้ยฉันกำจัดแกไปแล้วนี่อะไรฉันต่างหากที่จะกำจัดแกอะไรวะฮะ ย่า What's up man ไม่เป็นอะไรใช่ไหมไอ้หนมเออไม่เป็นไรนั่นก็โอเค เอาละได้เวลากำจัดไอ้พวกมดปลวกแล้วล่ะนี่แหละ เฮ้ยใครให้มึงบินหนีวะเออ เฮ้ยเออใครวะฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ไอ้ไททันพระเครื่องแกเรียกใครว่าพระเครื่องวะฮะ สวาลูโดนี่แหละ เออ อืมมีฝีมือเหมือนกันนี่วะนั่นก็มาเป็นลูกน้องไอ้ซะอ่า เฮ้บ นี่แหละเออพร้อมรับใช้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่น่าจัดการไปเลยลูกพี่เฮ้ยเฮ้ยนี่แกทำอะไรตายซะโอ้โหแบบนี้สิวะถึงจะสนุกโอ้ ใครมาสะกิดวะ โอ้โหแก่ลงๆขนาดแล้วมึงยังจะมาสู้อีกเหรอฮะไอ้แกถ้ามึงอยากตายมากนั้นกูจะส่งมึงไปนรกเองเข้ามา ฮ่าฮ่า